สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน มาพบกับรายการปรัชญาน่ารู้อีกครั้งนะคะดำเนินรายการโดยดิฉันนางสาวกนภรมีชัยค่ะ และวันนี้นะคะดิฉันก็มีแขกพิเศษของเรานะคะ รับเชิญมาแต่ว่าเอ๊ะเขาไม่รู้อยู่ไหนค่ะนัดกันไว้ตามมาเลยค่ะ เจอแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะโฉมหน้าของแขกของเรานะคะท่านเป็นอาจารย์ที่รู้เกี่ยวกับปรัชญามากเลยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาท่านผู้ชมทางบ้านนะคะอยากส่ง SMS มาอยากทราบว่า ปรัชญาอัตถิภาวะนิยม ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรคะ
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า existentialism ค่ะ
เอาละค่ะ เข้าใจแล้วใช่ไหมคะนั้นเรามาฟังความหมายกันนะคะ พอสังเขปค่ะ
ค่ะ เอะอัตถิภาวะนิยมเนี่ยนะคะจะมาจากคำผสมอยู่สองคำค่ะก็คืออัตถิซึ่งแปลว่าเป็นอยู่หรือมีอยู่แล้วก็ภาวะเนี่ยจะแปลว่าสภาพอะค่ะแล้วก็รวมกันก็เป็นสภาพที่เป็นอยู่หรือว่าสภาพที่มีอยู่นะคะ ลัทธินี้นะคะจะมีความเชื่อว่าคุณค่าทางจริยธรรมเนี่ยมนุษย์ต้องเป็นผู้กำหนด ยังไงงงใช่ไหมคะเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยจะเกิดเกิดด้วยกับความว่างเปล่าใช่ไหมคะเกิดมาพร้อมกับความว่างเปล่าแล้วเสร็จทีนี้เมื่อเกิดจากความว่างเปล่าก็ไม่มีอะไรก็มนุษย์ก็ต้องเป็นคนกำหนดแล้วก็ไขว่คว้าเลือกในสิ่งที่มนุษย์ต้องการอยากให้เป็นนะคะแล้วก็เสร็จทีนี้แต่ว่าสิ่งที่มนุษย์เลือกเนี่ยจะต้องอยู่บนพื้นฐานของความรับผิดชอบโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ ท่านผู้ชมคงเก็ตแล้วใช่ไหมคะเอาละค่ะ เอ๊ะแต่ว่าวันนี้รายการของเราหมดเวลาอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ